อะไรลงมานะคะ ปฏิบัติตามข้อมูลที่มีการให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องค่ะช่วงนี้กลับทางสถานีค่ะ
ค่ะน้องออมอิสริยานะคะ รายงานสดจากถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าแยกดินแดงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบริเวณถนนพระรามที่ 2 กันนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าบริเวณการก่อสร้างเนี่ยได้รับความเสียหายบางส่วนนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าถนนเนี่ยบางช่วงเนี่ย
ดีนู้ได้ไปทางนั้น
จะเห็นเป็นคลื่นเป็นขรุขระอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนตรงนั้นเนี่ยนอกจากจะสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของสภาพโครงสร้างการก่อสร้างแล้วเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อจิตใจของ
ไปไกลวันนี้ไปไกลสุดก็แค่โรงเรียนใหญ่
ใช่ค่ะนี่
ผู้คนก่อนหน้านั้นก็ผู้คนไม่สบายใจกันอยู่แล้ว
อันนี้คือ คลิปที่มีการบันทึกไว้ได้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยถนนพระรามสองมันยุบเป็นคลื่นเลยซึ่งก็เลยมีการ
ค่ะ ค่ะ
อยู่เป็นคลื่นเลย
ปิดเส้นทางการจราจรชั่วคราวแล้วถ้าเข้าใจไม่ผิดเป็นพระรามสองขาเข้า
โอ้โห แต่พอ
บดินแตก
แถวแถวหน้าห้างเดอะไบรท์นะคะ
แถวหน้าห้างไบรท์นะคะอย่างไรก็ตามเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านตอนนี้นะคะถ้าหากว่ามีมือถืออยู่ในมือเนี่ยน่าจะได้รับ SMS ด่วนจากทางปภ.แล้วนะคะล่าสุดเนี่ยปภ.มีการส่ง SMS ดังกล่าวเข้าในมือถือของพี่น้องประชาชนโดยเป็น SMS แจ้งเตือนนะคะบอกว่าพื้นที่กทมนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการให้ตรวจสอบโครงสร้างอาคารกรณีผู้ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งสามารถเข้าอาคารได้แต่ต้องเข้าไปด้วยความระมัดระวังนะคะอย่างไรก็ตามถ้าหากว่ามีเหตุที่จะต้องแจ้งด่วนนะคะสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนปภ.
โอ้ จะเป็นได้ซื้อไหมน้องขาตั้งเนี่ย
รับแจ้งเหตุ 1784นะคะ
ค่ะ
1784ขณะเดียวกันสายด่วนแผ่นดินไหว
ไปซื้อมายัง
1182 ค่ะและเลขหนึ่งที่เราลืมกันไม่ได้ถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นก็คือ1669ด้วย
1182
ต้องค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ที่ช่อง
11.82 อัน 11
7 HD ส่วนนี้เป็นความโกลาหลที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วงประมาณ
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ทางผู้ว่าก
เติมแค่กันเงิน
400
ทมเนี่ยได้สั่งการทุกเขต
หมดอ่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ให้รายงานแจ้งกลับทันทีนะคะโดยเหตุแผ่นดินไหวที่มันส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราเนี่ยทางผู้ว่าบอกว่าไม่
หมด
เออได้โหลด
ได้นิ่งนอนใจ ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานของกทมไม่ว่าจะเป็นสำนักการแพทย์สำนักงานเขตฝ่ายเทศกิจฝ่ายโยธาติดตามสถานการณ์ความเสียหายนะคะทั้งกับโรงพยาบาลอาคารสูงตึกร้างหากพบความเสียหายพบรอยร้าวเนี่ยต้องรายงานเข้ามาที่ศูนย์